ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภากลุ่มอาชีพสาธารณสุข จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ขอกราบเรียนประธานว่าในปัจจุบันนี้ มีสถานการณ์หนึ่งซึ่งวุฒิสภาเราสมควรจะเข้าไปพิจารณาโดยเร่งด่วนควบคู่ไปกับสภาผู้แทนราษฎร เพราะจะมีการประชุมร่วมในอนาคตอันใกล้ ผมอยากหารือเป็นแนวคิดกับท่านประธานไว้นิดหนึ่งครับ นั่นก็คือผมได้เสนอให้มีการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา ได้ระบุอยู่สองข้อหลักๆ ก็คือรัฐสภามีหน้าที่และอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้ แต่จะต้องไม่ให้ประชาชนเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเอง และข้อที่สองก็คือจะต้องมีขั้นตอนการทำประชามติอยู่สามครั้ง ดังรายละเอียดที่ท่านประธานคงทราบดีนะครับ ภายหลังจากนั้นท่านประธานครับ ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการประชุมและจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันของสามพรรคการเมือง อันได้แก่พรรคประชาชน พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย โดยมีความมุ่งหมายที่จะให้เสร็จแล้วทันการเลือกตั้งครั้งต่อไป นั่นก็คือภายในไม่น่าจะเกินเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นท่านประธานครับ ในฐานะวุฒิสภาคือองค์กรที่จะต้องเกี่ยวข้องโดยตรง ผมเองได้มีหนังสือถึงท่านประธานวุฒิสภา ขอให้พิจารณานำเรื่องนี้มาบรรจุในระเบียบวาระ หรือจะปรึกษาหารือ หรือจะให้เสนอเป็นญัตติอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะให้วุฒิสภาเราได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติและประชาชน รวมทั้งภาพลักษณ์ของวุฒิสภา ก็จะได้ควบคู่ทำงานในระบบรัฐสภาร่วมกับสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นหนังสือผมจึงลงวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา หวังใจว่าท่านประธานจะได้บรรจุหรือพิจารณาในวันจันทร์ที่ สิบห้า คือเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา แต่จนถึงเมื่อวานนี้จนสิ้นสุดการประชุมก็ไม่ปรากฏว่าจะมีนำเรื่องนี้ขึ้นมา วันนี้ก่อนจะปิดการประชุม ผมจึงขอให้ท่านประธานได้พิจารณาเรื่องนี้ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับท่าทีของวุฒิสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะให้สอดคล้องรองรับกับสภาผู้แทนราษฎร และจะได้ตรงกับความต้องการของประชาชน ซึ่งดูท่าทีของวุฒิสภาอยู่ในขณะนี้ ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้ ก็จึงนำเรื่องนี้มาหารือท่านประธาน เพื่อที่ได้มีในการดำเนินการต่อไป ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ